ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาเนาะกำลังสิไปเฮือนน้องนุ้ยพี่น้องจะไปเบิ่งห้องน้ำเนาะกะตั้งแต่มาแต่ไทยก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งตอนนั้นหันที่ว่าบ่ทันได้มาเบิ่งหันก็ยังยุ่งยากเวียกหลายอย่าง <laughs> เพิ่นบ่ได้จื้อได้เนาะสร้างบ่อยู่ว่าสร้างฮะไผว่าเออ เอออ้ายไปนำเฮาดูค่ะ
โอ้ยแลนเลยคนหน่อย ลาเอาขนมนี่ ขนมขนม
แม่พูดยานะเพิ่น ได้ไหม
นกเอานกเอา
ว่านะเพิ่นเป็นไหม
บ่ฮู้ว่าสิเอาจังได เอาอีหลาจับเอาโลด
อันไหนแม่ เอาไหนแม่เพิ่นนั่น
เพิ่นย่านโอ้ย
ขอบใจ ไปอยู่เที่ยงวันนี้
ไอ้เนี่ยดอกกระเจียว
ในช่องผู
เดี๋ยวสองพูด
ได้ไข่
เฮ้ยกำลังว่าจะไปส่งกับเรียกให้
อืม
อันนี้ผักหวานน่ะ
เพราะว่ายางโอ้ยแดดๆตายจะไปอะไรแล้วอ่ะ
ไปไหนยังบ่เซากินเหล้าอยู่ เมาเท่าได้โทรหาแต่ข่อย
ได้ผักบก
เอาใช่อันนี้
กินทะเลหน่อย
อะไรบ่
เพิ่นสิมาแกงกิน
อิหยังเกาะ
อ้าวอันนี้ผักคมห่อแจวกับบักกะโดนนี่
บ่ตัวหนึ่งทีได
โอ้ย
อันนี้ก็ห่อเจ
อันนี้ผักหวาน
เอ้าหนุ่ยเอ้ยหนุ่ยวะเนี่ยเกาะลืมเลย
ไหนไหนไหน
เอาคืนนี่ก็เทิงไข่โทรมาแม่หายห้องอยู่
เอ้า
ไปบ่สบาย
เทิงไข่อยู่ไส
อยู่บ้านดงบุญพุ่นแรกบ่มีข้าวกินแล้วก็ไปเกี่ยวเขามาให้เลี้ยงเฮ็ดได้จ้ะข้าวกินก็บ่มี
นี่ก็ไปบ่ได้แล้วก็ขายไข่มดแดงก็ว่าเช้านะทะเลเอ้ยสิ
ซุมเฮากับไข่เมื่อเทื่อน
เขาบอกทะเลสิไปนะทะเลเอ้ยพอดีลำคาญยางก็เพื่อสิฮอดเพราะว่ามันใกล้
นี่หมูแดง
นี่หมูแดงนี่ค่ะ
สี่โมง เอา
อันนี้ผักหวานของคุณนี่พูด
เราไปเก็บเอาได้ผักบงผักเบงผัก
ขายคือกันบ่ผักหวานกะ
แม่น ห่อหลายบ่ได้
ว่าสิไปให้แล้วบ่ ให้คือเขาชนะก่อนนะว่า
ท่าน
โอ้ มันน้อยแล้วหากะ
มันนอกได้เลยบ่ได้
เออ
ใส่ไข่มดแดง
งามเลยเนาะ ไปเก็บอยู่ไสมานี่ค่ะ
เก็บอยู่พู้น คุยได้สิยาพู้น
เพิ่นฮู้
เออ
ต้นได้นี่
หมกเท่าใดก็ 10,000
เออ
เออ มาสิซื้อสวย
สองหมก สองหมก
เอาข้าวนี่บ่ได้ขายติข้าวนี่
เขาบ่ขายแล้ว เขาก็ขาย ก็ขาย เขาก็ขาย เตรียมงามนะ สองหมก ผู้งามงาม
เราเห็นมาแต่โขกแล้วเนาะ
อย่ามันเหี่ยว คันเฮาปะไว้หั่น
เออ งามอีหลีเด้นี่
เออ ก็งาม
มันจังซุ่ม มันบ่เหี่ยว
มันบ่เหี่ยว เฮาบ่ต้องปรุง
เบิ่งดูพอมันถุงยางค่ะ เบิ่งดูในถุงค่ะ มัน
เอาแล้วถุงยางเขา
ใส่นี่ละ
ใส่เลยเลย
ยาละมี
มันบ่ได้อึดถุงยาง
จะได้เขาไปเก็บเงินนะ มันครบได้ เข้าเสีย
เออ นั่นแหละเว้ย ก็จมอยู่แต่หนึ่ง
ในโฮมบัดแห้งนี่นักอยู่บุญนี่ โอ้ย
นี่แหละ
ค่าดอก
อันนี้คือกันแล้ว หันดองหากูย
จะไปเฮือนดอกไปจักเด้
โอ้ย บ่ทันได้ไป
บ้านอยู่ไสซะนี่
ก็อยู่นี่แหละ
ก็บ้านเฮานี่แหละ ย้ายไปอยู่พุ้น
เมืออยู่นำน้อง น้องชายผัว
เออ
มันได้เฮือนหน้าเพิ่นก็แม่นแล้วนี่น้อง
น้องก็แม่นแล้ว บ่อนเฮาตักน้ำหดพวกหั้น
โอ้ มืด
ทางจางเด้
อะ ใบหยังลุง
ใบซาว
อ่ะ ตื่มให้
ซื้อหมากซื้อ
ซื้อเคี้ยวหมาก
ขอบใจ
<laughs> เปิดมือได้ 20,000 20,000 ประมาณเท่าไหร่
เขาได้ซื้อบักซื้อผู้เคี้ยวหมาก
40 บาทวะ
แม่น
เพื่อสิได้ผักหวานนี่ก็เลยเหาะละหอบบ่แม่นน้อย
ไปตัดผักบงผักกาดเฮ้ย ลกเอาผักกาดก็ลกเอา ผักบงเขาก็ตัดเอา
ในไสผัก
นี่เขาก็เอาเงินลวกกินนำลาวนี่ ทะเลนี่
ปลูกอยู่บ่ อย่าว่าบ่ปลูกซ้ำ
ปลูกแล้วงามหางามผักบุ้งแล้วหา
เจ้ายังมักโทรไปให้ข้อยหาย
อ้าว หาได้ ข้อยว่าดินบล็อกบ่พอ เฮ็ดได้มันบ่พอ เฮ็ดได้ ไปเอานำหมอคันว่า หมอคันว่า เออ ได้อยู่
เอา มื้อนั้นหันว่าเขาว่าสิสร้างให้ เจ้าไปสร้างเอง บัดไปสร้างเอง บัดนี้เขาบ่มาส่ง
เอาแม่นั่นว่า
พัดว่าบ่มี เอ้ย เขาให้ไปเอาเอง
เด้อ ว่าไปแก้เอาเอง ราคามัน 3,600
บัดนี้ไปแก้เอาเอง พัดว่า
บ่ได้ไปแก้เลย เขาเจ้าเว้านั่นล่ะ เขาก็อย่าเลย หยุดก่อน
บัดนี้ขอเงินไปแก้ ก็เลยว่า เอ้า พี่น้องก็มี ก็คือบ่หาพี่น้องไป
เขาว่าสิหาพี่น้องแล้ว บัด เอ้า เจ้าว่านั่นน่ะว่า นี่บ่กวนข้อยก็ดอกเบี้ยแท้ อยู่พุ่น เขาก็หยุดก่อน เขาก็ดี
เอ้า น้องสาวหาเป็นผู้สั่ง เพิ่นนี่เมาเหล้า เมาเหล้าแล้วโทรไปเขาล้นเขาบัดเนี่ย โทรหาเขาเท่าได้เถื่อมื้อหนึ่งเขาก็ให้เลย
เอาก็เราบอกแล้วแต่บิดว่าไปสั่งเราเด้อว่าขับไปสั่งแล้วแล้วเจ้าไปฮอดบนดินบอกแล้วเจ้าก็โทรบอกข่อยเด้อเขาก็โทรบอก
ว่าบัดนี้เจ้าว่าเขาบ่มาจ่ายเอ้ยเขาบ่มาส่งบัดนี้
เดี๋ยวเขาบ่มาส่งแล้วก็โทรบอกอีกเห็นได้ฉัน
ตามิดผัดว่าเขามาส่ง
เออแต่บิดว่าเขาสิมาส่งบัดนี้โอ้ยมันน้อยโพดเขาว่าแล้วเขาว่าอย่า
แหน่ มีแต่ว่า
แล้วเขาก็โทรบอกเขา
สั่งเขาอะนะให้เขามาส่งอยู่ทางหั่นแล้วเอารถไถเรานี่ไปแก่มาเอา
เออได้เอาน้ำเทียทำนี่ก็ได้
เออแบบนั้น เรามีบ่
ก็มีดินบอกอึดหยัง
นี่ รถไทยเขามาส่งแล้วเขามีรถไทย
เด้
นะ
เขาเฮียทำ
หาแต่ราคาจักเท่าไรบ่จัก
อืม
จังหวะเด้ออยู่นี่
ราคาหันอยู่พุ่นหันเฮาเว้าแล้วราคา3,600
โอ้ยเอามันหน่อยเดียวเอาในนี้ก็ได้
ก็ได้
ประมาณเท่าไรร้อยบ่
แต่ว่า
ฮะ
ร้อยก่อนบ่
เออร้อยก้อนเลยอ่างน้ำเลยเด้
อ่างน้ำน้ำ
ใส่แล้วบ่นี่หรือยัง
ใช่เลยได้
ใส่แล้วไหน
ใช่แล้ว
โอ้อันนี้ยังใช้บ่ได้แม่ใช้แล้ว
แม่นี่แหละเขาอ่ะ
ยังไปบ่ได้อยู่
มันบ่พอเอามาเบิ่งห้องน้ำเนาะ
ตู้ไปแล้วอันนี้ค่ะย่างบ่ได้
ร้อยก้อนนี่แม่นพ่อบ่สร้างคิดว่า
พอ พอเลย
พอร้อยก่อนนะพ่อเอาทั้งกอทั้งอันนั้นกับอ่างน้ำกับอันนี้นะ
อันมันบ่พอนะเขาบ่หายดอกเขาหายโทรกวนเขาน่ะแหละของเว้าปีนไปปีนมาเขาก็หาย
มันกอแต่อ่างน้ำอาบซื่อๆนะ
ก็อ้างในนั้นเลยครับนี่แหละ
อันนั้นเอาคืนอีกช่องก่อนก็พอแล้ว
เออ
เออ
เท่านั้น
ช่องก่อนมันก็วิดหัวเลย
ได้สองรถเขาเฮ็ดนั่นแหละ
อืม
ก็ได้เด้อทำนี่แหละ
โอ้ย
สองรถก็ได้
จะไปใส่มันเห็นยังกว่า
เอออันนั้นอยู่หั่นเมืองถามเราก่อนเท่าใด
โอ้ย2 อาทิตย์ก็พักนอนในบ่อนี่มันไปใช้นี่คือไข่
ฮะ
ไข่ไข่ก็เป็นไข่เด้อ
2 อาทิตย์ ว่า
อ๋อมือป้าผักบงผักกาด
ไอ และหนัก
เอาแบบนานนะ
ทั้งมืดจักทั้งอันมืดจักอันทั้งอันผ้าสีนะโรงเรียน
เออยังบ่ทันได้ทาแล้วเด้
เดี๋ยวพวกคนลงเสียเดียวบ่นะ
หลังหนึ่งหันซี่จริงหันลงซองหอบแล้วแต่ว่าตัดขอบหันยังอีกหอบหนึ่ง
อ๋อไปกับไผไปผู้เดียวบ่ไปเก็บผักหวานน่ะ
ไป
เท่านั้นบ่ได้ไป
บ่มาจะกินดองก็ไป
เอาแหละดองไปอีกแหละ
ดองพอนะพอใช่ไหมนี่เลย
เขาก็จะว่าบุญปากเสียเจ้าอยู่แม่เขาจะไป
ว่าสิไปนี่นะไปให้แม่ว่าบุก
สั่งแม่กระทอไปขายมือแรกแล้วมื้อนี้
ก็ว่า
นึงแล้วก็
แม่บ่
อืม
สิไปขายนี่แน่อีหน่อยเอ้ยอีเว่
ไปนะวะ บ่ไปนะวะ
ไปนะทะเลเอ้ยตัวเองว่าเจ้าเพื่อเจ้ายางมาเขาว่า
ว่าอย่าว่ามันอยากได้ พอบอกแต่ว่าอยากไปเก็บเงินกับป้านัน
ไปมันเป็นยาย ยางยาง
แล้วแล้วว่ะ
บ่ไปเลย
เพื่อเจ้าที่ยางมานี่ก็มืดแล้วมันไม่ใช่แข่งข้างกันเลย
ใช้เลยมันตัด
อ่ะห้องน้ำหันเพิ่นอยากได้อันดินบล็อกลอยก่อนเนาะโทรหาหารเขาเจ้าแล้วบ่มาหาบเนาะลุงทำนี่แม่นสังกะสีที่จะมาใส่แม่นบ่
เออแม่น
อืม ເອົ້າ ຊ່າງກໍຍັງມືສະໝັກຫຼິ້ນຢູ່ເນາະ.
ກໍບໍ່ງາມແລ້ວ ຂອງເຮັດພໍໄດ້ ພໍທ່ານໂບກທ່ານຊ່າງດຽວ ພໍທ່ານຈັບຫຼ່ຽມມັນກໍຄືບໍ່ງາມຢູ່ ກໍຈັບຫຼ່ຽມບໍ່ໄດ້ ຈະມັນຊິຄັກ
เอาสังกะสีนี่มั้งสังกะสีเฮือน
สังกะสีเฮือนนั่นแหละ
ທີ່ຈິງເຮົາບໍ່ໄດ້ມີແຜນວ່າຊິໂບກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກໂບກ ແລະຕອນນັ້ນງົບປະມານກໍຍັງມີຢູ່ ກໍເລີຍອັນນັ້ນນະ ສັ່ງປູນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຂໍປູນເພີ່ມ 10 ສອບ. ດຽວບັນຊີຈັ່ງສະຫຼຸບໃນຕອນທ້າຍຄລິບເອົາເນາະ. ນີ້ສຳລັບຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນ ພໍໄດ້ໃຊ້. ໄປເບິ່ງຜົນງານບັດນີ້ເນາະ ສວນເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ?
เบิ่งสวนเด้อ
ສວນນີ້ຜູ້ໃດເປັນຄົນເຮັດ?
น้อยอะไรเป็นคนเฮ็ด
ນຸ້ຍເປັນຄົນເຮັດ ເຮັດຄົນດຽວ. ພໍ່ເດ້ຊະ?
ພໍ່ກໍເຮັດນີ້ເດ້
ພໍ່ເຮັດຫ້ອງນ້ຳ
ແມ່ນ
ນຸ້ຍເຮັດສວນ.
ແມ່ນ
ລູກຊາຍເດ້ຊະ?
ລູກຊາຍກໍຄືຂ້ອຍເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າຫັ້ນນະ.
ໃກ້ຊິໄປທະຫານພະມ້າແລ້ວນະ
<laughs>
ໃກ້ຊິໄປໄວ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ໃກ້ຊິໄປພຸ້ນແລ້ວບໍ່?
ໃກ້ແລ້ວ ເບິ່ງດອກ.
ຜັກກາດ
เอาไปตัดได้ไหม
ໂອ້ຍ ບໍ່ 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 ຂ້ອຍໄດ້ກິນຢູ່ ຢູ່ເຮືອນກໍມີ ຢູ່ເຮືອນກໍເຮັດສວນຄືກັນ.
ອັນນີ້
ເດ້ ປູກແລ້ວກໍພໍໄດ້ກິນ.
ງົວເຂົ້າມາກິນ ເຂົາ ພໍ່ກໍບໍ່ຢູ່ເດ້ ພໍ່ໄປແຍ່ມົດແດງຄູ່ມື້.
ເອົາ ຄືປູກໜ້ອຍແທ້?
ໄຟຝຸ່ນຂີ້ແບກເປັນ
ກໍປູກເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ທາງນີ້ນະ.
ເຮັດສວນໃຫຍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າຄືປູກໜ້ອຍອີ່ຫຼີ.
ແຕ່ຍອມຮັບຢູ່ນີ້ ກໍໂອ້ຍ ເພື່ອມັນຊິ
ຄັນ
ເຮັດກັບຜູ້ດຽວມັນກັນ ເອື້ອຍນ້ອງ ຄົບໝົດຄູ່ຄົນ
ຮະ
ເຮັດວາງໃນຄັກ ກິນຕະຫຼອດເລີຍ. ບັດລະດູເດືອນ 5 ເດືອນອອກມານີ້ ຝົນຕົກນີ້ມັນຖ້ວມນີ້ໝົດ.
ບໍ່ ກໍບໍ່ທັນ ໂອ້ຍ ເຮົາໝົດອັນນັ້ນກ່ອນ
ບໍ່ ເຮົາບໍລິໂພກແລ້ວກ່ອນ ງ່າຍເດ້ ຜັກບົ້ງບໍ່ໝົດງ່າຍ ຄັນຜັກແນວອື່ນໝົດ. ເອົາຕັດແລ້ວມັນປົງ ຕັດແລ້ວມັນປົງເດ້.
ແມ່ນຢູ່.
ຄັນຜັກແນວອື່ນຫັ້ນ ຜັກກາດ
ສະດວກ.
ໂອ້ຍ ຍາກເລີຍນະ.
ກິນນ້ຳໃນໃສເດ?
ເຮົາກໍຕ້ອງກິນນີ້ນະ.
ເດ້ ມັນກໍສະບາຍເດ້. ເຮັດຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້ ເທແນວນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນກໍບໍ່ເປື້ອນ.
ຄ່ອຍ ພວກມັນເຫຼືອບ່ອນເຮົາອັນເທພື້ນນັ້ນນະ ມາເທນີ້ໄດ້. ບໍ່ທັນໄດ້ເທຄັກເດ້ ບໍ່ທັນຖາວອນເດ້.
ເຢັນດີເດ້. ເຢັນຄັກເດ້. ກໍພໍໄດ້ໃຊ້ນະເດ້.
ກາຍວ່າໄດ້ໃຊ້.
ແຕ່ວ່າສວນນີ້ແຫຼະ ຄືເຮັດໜ້ອຍແທ້ ຄືບໍ່ປູກຫຼາຍໆ?
ແຕ່ວ່າກໍຍອມຢູ່ ແຕ່ມັນປູກ ມັນ ໂອ້ຍ ມັນຖີ່ໂພດວ່າ ແຕ່ກັນ ໂອ້ຍ ຫຼາຍພີ່ເລີຍ.
ອໍ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດຊ່າງຫ້ອງນ້ຳນີ້?
ໃຫ້ກ້າວໜ້າແລ້ວ.
ໂອເຄຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ສ່ຳນີ້ໄດ້ແລ້ວ. ເອົາດິນບລັອກມາໃສ່ແລ້ວ ໄມ້ຂຶ້ນແລ້ວກໍມຸງ. ພໍໄດ້ຝົນຕົກຟ້າລົງແລ້ວສະບາຍ ເຮົາເຂົ້າກໍດີ ບໍ່ໄດ້ໂບກກໍດີ.
ໂອ້ ບໍ່ໂບກໄດ້ ປູນຍັງຫຼາຍຢູ່ ໂບກໄດ້ຢູ່. ໝົດ ປູນກໍພໍດີພໍໂລດ.
ຫີນຫາມາຫາພໍດີພໍບໍ່ ເຂົາໃຫ້ຫາ?
ຫີນນີ້ເດ້ ຍັງເຫຼືອເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ໃສ? ຍັງຢູ່.
ຍັງກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ກໍພໍຢູ່ດອກເຮັດຜັກ.
ເຮັດຜັກນີ້ພໍ
ພໍມັນໄດ້
ມັນບໍ່ມີບ່ອນເທເດ້ແຖວ ນີ້ເທເຮັດຜັກກໍໄດ້ນັ້ນແຫຼະ. ໄດ້.
ມີແຕ່ອັນນັ້ນເນາະ ດິນ 100 ກ້ອນແມ່ນບໍ່? 100 ກ້ອນ ດຽວຊິຂຶ້ນໄປຈ່າຍເງິນໄວ້ ແລ້ວກໍໄປເອົານຳເຂົາເດີ.
ນຳໃຜ? ນຳເຮຍທຳບໍ່?
ອັນໃດ?
ນຳມັນໄອ້ຄັນບໍ່? ນຳ
ຜູ້ໃດ? ເຈົ້າເອົານຳຜູ້ໃດດີຊັ້ນ?
ເອົາໂຕລາຄາ 3,000
ໂຕນັ້ນ 3,600 ຢູ່ໄອ້ຄັນ
ຕັ້ງແຕ່ຊິກຳເດ້.
ຢູ່ນີ້ 4,000 ຜູ້ໃດ?
ກໍເອົາໂຕນັ້ນກໍເອົາ 3,600 ບໍ່?
3,600.
ຮ້ອຍໜຶ່ງ
ມາແກ່ເອົາເອງເດີລະວະ.
3,600 ມັນຖືກເທົ່າໃດລະ?
ກໍບວກເບິ່ງຄູນ
360,000.
360,000 ບໍ່? 360,000 ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ເອົາເລີຍ.
ໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໃຫ້ເຈົ້າຫຼືໃຫ້ເຈົ້າດີກວ່າເນາະ.
ໃຫ້ໃຜກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໄປກິນເຫຼົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໃສ່ນ້ຳມັນລົດໄຖເດ້.
<laughs> ໃສ່ນ້ຳມັນລົດໄຖເທົ່າໃດ? 100,000 ພໍບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
300,000 ອັນນີ້ນ້ຳມັນລົດເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
300,000 350,000.
60,000 ກີບ.
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
<laughs> ເອົາ ບັດນີ້ມາລອບໃໝ່ນີ້ມັນແລ້ວໄດ໋ບັດນີ້ຫະ.
ໃຫ້ໄດ້ມຸງເນາະ ໃຫ້ເຫັນໄດ້ມຸງ.
ເອົາ ໂບກແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ.
ທັງມຸງທັງໂບກເລີຍ.
ບັດນີ້ຫາໂທຫາໄດ້.
ໂບກນີ້
ແລ້ວແລ້ວເດີວ່າຊີ້ ໃຫ້ມາເບິ່ງວ່າຊີ້.
ບໍ່ພໍເດ້ນີ້ ຄັນບໍ່ໄປແກ່ໃໝ່.
ບໍ່ພໍກໍໄປເອົາ.
ໃນໂຮງຮຽນ.
ໃຊ່ ບໍ່ພໍແລ້ວໃຊ່.
ມັນເພາະວ່າເພື່ອເຮົາໂບກອ່າງນ້ຳນີ້ເດ້.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກໍ່ອ່າງນ້ຳບໍ່ທາງໃນ?
ຍັງແລ້ວ.
ກໍ່ອ່າງນ້ຳນີ້ເດ້ທາງໃນ.
ບໍ່ທັນໄດ້ກໍ່ທາງໃນ. ນີ້ຕັ້ງແຕ່ຫົວສ້ວມຊື່.
ກໍປະມານສອງຖ້ຽວກໍພໍນະ. ສອງຖ້ຽວລົດໄຖນີ້.
ໄປແກ່ເອົາໂລດ ບອກເຂົາໄວ້ແລ້ວ.
ຄັນວ່າພໍບໍ່ພໍກໍແກ່ຕື່ມອີກ. ອັນນັ້ນນະ ເຮົາກໍເອົາມາເທື່ອລະໜ້ອຍ ເຮົາກໍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ.
ເມື່ອບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິມາເຮັດນີ້ກໍມາຮ້ອນເອົາອີກໄດ້ຫະ. ໃຊ່
ຮ້ອນ ຮ້ອນ ໂອ້ ບໍ່ຮ້ອນບໍ່ໄດ້.
ມີແຕ່ຫີນກໍໂລກເລັກແລ້ວບັດນີ້.
ມັນກໍສະໝັກແລ້ວແຫຼະ.
ເບິ່ງສຳພາດກ່ອນ ໃສ່ແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ?
ใส่ห้องน้ำใหม่แล้วเป็นอะไร
มันสบาย
สบาย
มันสะดวกสบายบ่ได้ลำบากบ่ได้ให้ว่าอยากไปถ่ายแล้วเฮาเขาไปโลด เปิดถ่ายโลดสบายสะดวก
เป็นผู้หิ้วไปให้
หัดผู้นี้ลั่นพอเขานี่เร็วหิวไปพุ่นละ
เออหิวไปหาหลาน
เออเฮาหิวบ่ได้เลยเด้ ถือมากระเถาแล้วไป ผู้นี้หันไปบ่ได้แล้วผู้นี้เขาบ่ค้านไปคือควายนี่
หมอนี่ยังขุดอยู่ ขึ้นนั่งบ่ได้
ยังบ่ถึง
ก็มีแต่โจมไป
เออต้องได้โจมไปแหละ
โจมไปแล้วแหละนี่ฮะ
เอ้าคือว่าตุ๋ยขึ้นบ่ในนี่
ถ้าไปบ่ได้นี่นี่ไปบ่ได้นี่แข็งนี่
ต้นโตไปบ่ได้ฮะ มันตุ้ยจะได้มาเนาะ
ครบแล้วเจ้า
ว่า
ตุ๋ยขึ้นบ่ใน
เงินนะ
แม่นบ่
ตุ้ย
ตุ้ย
โดยว่ะ
เงินบุญ
เออคือว่าตุ๋ยขึ้นเนาะมาบัดนี้เนาะ มารอบก่อนแค้นบ่ได้เต็มบัดนี้
ไอหันเด้ไอตอนนะฮะ อันนี้หันอันนี้เศร้าเลยเด้
เออ
ยังสองคน
จนบ่ได้กินหอกขนมขนมตอนนะฮะ
อันนี้ก็ยังสองคนมันใช้แซกมัน
ที่จริงเราข้าวบ่จักดอกเบิ่งนี่
ข้าวเรื่องมาอีก
ไปเอาเนี่ยน้ำนั่งแลครับอีแดกหั่นนะ สองคน
เฮาว่าย่างบ่ได้เนาะ
ยกหม้อไปเพิ่นคือ
บ่ได้
เนี่ยมันแหละ
เอ้ามาเบิ่งห้องน้ำซื้อมานะบ่ค่อยสบายถ้าก็ออกบ้านมื้อนี้ได้เนี่ย
อ๋อสบายบ่สบายไปได้
เข้าห้องหมอ
ออกก็เด้ออกหางยังยางบ่เที่ยงอยู่
เออ
ผู้ใดเข้า
ผู้อ้วนๆน่ะเด้
โอ้ยวันนี้หน่อยฮะ
เฮา กับอันน่ะหลานผู้ใหญ่อะเด้ผู้หญิงหั่นนอนใส่สโลมไข้พร้อมกัน
แม่น
แล้วบ่เซากินยาก็บ่เซามื้อต่อมาซักยาใส่ก้นก็บ่เซามื้อต่อมาแล้วใส่น้ำเกลือบัดนี้ ใส่น้ำ
เบิดได้แต่ข่อยเบิดคู่คนเลยเนี่ยเพื่อน
เอ้าอยู่เฮือนหั่นก็เก่าคนยังอีกยังแต่บุญมากับแม่อีอ้วนหั่นแหล้วบ่ทันได้เป็น
ผ่านไปเนาะ
ยังบ่ทันได้ฮอดมืออยู่
โอ้ยสุขภาพแข็งแรงเลย
คันวิทย์แล้วก็วิทย์บ่
คันวิทย์
เนาะ
ไผถือก่อนแล้วก็วิทย์
นั่งแต่ตอนนี้แหล้วนะว่าโอ้ยฉัน ดินบอกแล้วแต่หึงแล้วมุงแต่หึงแล้วโบกแล้วแต่หึง
เอาก็มันแล้วบัดนี้
เวลาจะสิขอนำเพิ่นข่อยก็ได้อยากโบกห้องน้ำบ่มีเงินซื้อ จ่ายค่าสโลปเงินล้านป้าย
ลูกเอ้ย
เงินขามักแป้งกันนั่นแหละ
เด้อพังสิวะขอเงินนี่เด้อไปได้ซื้อข้าวกินจักสอบ
เขากินกระเบิดอีกบัดนี้
เอาหมดเลย
กินก็บ่มี
บ่มี มื้อน่ะว่าสิเอาไข่มดแดงแล้วไปแลกเขานี่เที่ยงหน้าเขามื้อนี้ค่ะ
บ่
โอ้ย
เอ้า
ไปได้หรือบ่
เจ้าก็บ่ให้กินนะว่าเขาเจ้าอะ
อ้าวก็กินมันก็ยังบ่ได้ลาย
เจ้าก็ยังบ่ลาย
เออลูกเคยก็สิมา
เข้ากัน
เออ
กรุงเทพนะ
เอาเป็นหยังคือสิมา
อันยัง ฮะ ก็มาเอาเมียเพิ่นไปเฮ็ดงานนั่นแหละ
เอ
สิได้เงินหลายอยู่ติเฮ็ดสวนทุเรียน
อสิได้ป้าลูกแล้ว
จังว่านี่ละเงินก็มาซื้อรถซื้อล่างก็หมดแหละ
ได้อยู่ดอกเนาะแสนปลายนี่
ได้แต่ซื้อมันนั่นแหละ
ได้ตัวเลข
ย้อนเงินน่ะหมดแหละเฮ็ดบัตรก็เบิด
ได้ตัวเลขบ่
หึ
30,000ป้าย
ว่าได้ตัวเลข
บัตรอันนั้นเด้บัตรแรงงาน
บ่
ก็มาบวก
จักคน
เออเขากินกระเบิดแล้วแม่นบ่
หมดแล้ว
ผู้เที่ยวฮอด 30,000
ยังแต่กระปุกช่องสอบมาไว้กระปุกอีกินมันอันนั้นละก็หมดแล้วสิเอาใส่เฮ็ดนา
สองคนก็ 60,000กับ ลูกชายนะ
แต่เขาปลูกซื่อ
เที่ยวกันกับ
คันกินหมดแล้วก็หมดแล้ว
ให้มันเปียกจนเบิด
โอ้ยเขาอาบน้ำกินนี่รู้ใช่รู้สิไปเลยไร
ผู้เดียว
นี่กระปุก
ใส่ถุงยางก็พอ
สองคนเท่านั้น
เขาเดี๋ยวนี้สอบเท่าไดเดี๋ยวนี้
ฮะ ยังสองคนเท่านั้น
ข้าวสารชอบ
ข้าวเปลือกบ่ มันเข้าไหลโลละ 6,500 เลยเดี๋ยวนี้
ข้าวสารติข้าวสารเท่าใด
เออ
ข้าวเปลือกข้าวสารสอบหนึ่ง
มัน
580,000บ่
บ่700,000ปลาย
700,000มันเข้าร้อย
ซื้อเลยได้ตอนนะฮะซองสอบเฮาฮะ
ปิ้วเลยเหี้ยอันนี้
อืม
ซื้อซองสอบตอนนะฮะ
700,000 700,000เท่าไหร่
780,000ก็ซื้อ
เบิ่งเนาะ
โรงงาน
เบิ่งบัญชีก่อนเด้อพี่น้อง
กลางคืนมาขำมา
แต่ไปใช้
ไกไปเกี่ยวพุ่นแล้ว
ก็อยู่ บุญไข้แน่แล้วว่าไข้แน่แล้ว
อ๋อไข้แน่แล้วโทรมาคืนนี้ว่ากินยมกินยาได้ลูกเอ้ยว่ะ
โทรเช้านี่ว่าไข้แน่แล้ว
โทรตามเสาร์นี่
พอได้กินเลยเฒ่าก็ดี
พอได้กิน
คันบ่ไปเพิ่นบ่ได้กิน
บ่ได้กินอยู่ซื่อๆก็อยู่สิ
บ่มีเนาะอยู่ซื่อๆ
กลุ่มบ่พี่นางถ้าเจ้าปี
หาหยัง
กลุ่มบ่
คุ้ม
ข้อยก็สิบ่กุสิกุ้ม
เอ้าพอสิบ่คุ้มมาคุ้มนี่แหละ
ข้อยก็หมดคือกัน หมดคือกันนะพ่อจ้อยข้อยก็ดีสิไปเว้าเฮาบ่กุ้มเนาะข้อยก็ดี
เออ
งามใช่มานี่
จะได้บ่
เดี๋ยวสิสรุปงบเลยเด้องบนี้พอดีสิเอาให้แล้วก็พอดีเบิด
เด้ไปดินในเฮือนไป
เฮ้ยมี
สั่งน้ำ
323,000เซยอันนี้ซื้อข้าวเด้อ323,000
โดย
อันนี้ให้มันมีจักมุกเกาะอะนะ
สี่มุก
สี่มุกมุกเท่าไหร่
มุก10,000
40อันนี้ขาหมดแดงเด้อ
ถ้าโมเดิร์นก็ยังให้ก็ให้ซื่อๆมันเป็นได้
<coughs> สำหรับ
เพิ่นเอา
บ่ได้ให้
งบประมาณนี้เนาะ
เพิ่นว่าเอาเงินให้
ครั้งก่อนที่เฮามาหันละแม่น งบเหลืออยู่886,000และตอนอาหารพอน้องหนุ่ยเพิ่นขอปูนเพิ่ม10สอบเนาะ
แม่น
ทั้งหมดแม่น750,000เงินก็จะเหลืออยู่136,000และต่อมาพอน้องหนุ่ยเพิ่นอยากได้ ดินบล็อกเพิ่มตอนนั้นก็เลยมีงบมา 1,000 บาทแต่ว่างบนี่เพิ่นบ่ได้ระบุมาตัวนี้แต่ว่าพอดีว่างบตัวนี้มันเบิด
เจ้า
ก็เลยเอางบ บ่อนนี้หั้นนะมาลงในบ่อนนี้
เจ้าเจ้า
งบที่มาใหม่นี่แม่นเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ
มาหอกมาแห้งมาตามเนี่ย
1,000บาทได้อยู่647,000แล้วก็บวกกับงบที่ยังเหลือเมื่อกี้หั้น 136,000 เป็นอยู่ 783 783 นี่แม่นได้ซื้อดินบล็อกค่ะเนาะ 360,100 ก้อน แล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถเพิ่น 100,000 แล้วก็ที่เหลือ 323,000 แม่นให้ซื้อข้าว สำหรับยอดสะสมทั้งหมดที่ได้มาช่วยเพิ่นนี่เนาะ เป็นอยู่ 12,460,000 กีบ ทั้งน้ำสร้าง ทั้งห้องน้ำ บ่แน่ใจว่าเพิ่นรวมโต 1,000 บาทที่ให้ก่อนนั่นบ่ อยากให้แม่เนาะขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกคนแน่
ขอบใจขอบใจผู้ใหญ่ใจดี ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้โชคให้พาหาเงินหาคำก็ให้ได้ได้ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สาธุ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุน พ่อแม่ก็ได้ห้องน้ำห้องในก็เริ่มสิแล้วแล้วบัดนี้ เอ้า
ทุกข์ยาก
แล้วก็
นี่แหละ
ผักหญ้าคาคอมก็มีเบิดแล้วบัดนี้ ตอนนี้ต่อไปก็ให้มีโชคมีลาภ ให้อยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งเบิดคู่ๆคนเด้อ เอ้า มั่นยืน
ทางนี้ก็ดีใจหลายหั้นแหละ พี่น้องมาเนาะ มาช่วยเหลือเพิ่น ความทุกข์ยากของเพิ่นก็เกิดว่าด้อยพัฒนาคนหนึ่งนะ อันนั้นแล้วจั่งว่าทางอัน FC เฮาเนาะ ทางหน่วยงานเฮามาช่วยเหลือก็เฮ็ดดีแล้ว ส่ำนี้ก็ ห้วย ข้อยก็ว่าภูมิใจหลายๆแล้วส่ำนี้ คันถ้าว่าบ่มีไทเจ้ามาช่วยเหลือนี่ก็สิได้ยาก บ่แม่นหยังดอก เพื่อสิหาเงินซื้อบ่มีนี่แหละ ทุกข์ยากนี่ อันนี้ก็ขอทั้ง <coughs> FC แล้วก็ทั้งอันเพิ่นหน่วยงานต่างๆช่วยเหลือเนาะ อ้าว ขอบมกขอบใจหลายๆ ให้เพิ่นให้ร่ำให้รวยเด้อ แต่นี้ต่อไปให้ถืกเลขหกโตเด้อ 400 ล้าน อ้าว มั่นยืน มั่นยืน
มาเบิ่งห้องน้ำแล้วเนาะพี่น้อง มาได้อัปเดต แล้วก็พอดีงบประมาณที่ว่า FC ส่งมาให้เนาะ ส่งมาให้ใหม่นี่ก็พอดีเบิด ก็สะสมมาทั้งหมดยอดที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็เป็นอยู่ 12,460,000 ก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆเด้อที่ช่วยครอบครัวเพิ่น ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้อง สาธุ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี